จากกรณีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุกรี เจริญสุข ผู้ก่อตั้งและอดีตคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาเปิดเผยว่า อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ได้ยกเลิกการแสดงของวงไทยซิมโฟนีออเคสตรา ที่เดิมมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำให้ต้องเปลี่ยนสถานที่ทำการแสดงดังกล่าวอย่างกะทันหันไปที่ภาษาจังหวัดนครสวรรค์แทน โดยจะทำการแสดงในวันเดิมคือ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ทั้งนี้ ดอกเตอร์สุกรี ได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงในเฟซบุ๊กบัญชีรายชื่อ สุกรีเจริญสุข ซึ่งมีส่วนหนึ่งของข้อความระบุไว้ว่า การยกเลิกวงไทยซิมโฟนีออเคสตรา ที่อุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกที่ศรีเทพ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเห็นว่าหัวหน้าอุทยานกีดกัน โดยอ้าง วันที่ทีมงานมาประชุมได้ยินว่าจะมีการแสดงของกันตรึม ของน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ ทางอุทยานเห็นว่ากันตรึมไม่ใช่วัฒนธรรมทางนี้ จากข้ออ้างของหัวหน้าอุทยานจึงขอยกเลิกทั้งหมด เพราะเป็นความเหลื่อมล้ำทางวัฒนธรรม เป็นการกีดกันศิลปิน ดูหมิ่น และเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินพื้นบ้าน หลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้กลายเป็นอีกหนึ่งดราม่าบนโลกโซเชียล มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีทั้งพวกที่เชียร์ทางด้านดอกเตอร์สุกรี และอีกฝั่งคือทางที่ถือหางของทางฝั่งอุทยานศรีเทพ โดยทางฝั่งที่เชียร์ดอกเตอร์สุกรี มีหลายคนที่แสดงความคิดเห็นออกมาสอดคล้องกัน อย่างเช่น ทางอุทยานศรีเทพมีมุมมองด้านศิลปวัฒนธรรมคับแคบ ดนตรีมีความเป็นสากลไม่ใช่ความเหลื่อมล้ำของวัฒนธรรม เสียดายโอกาสการท่องเที่ยวของศรีเทพ รวมถึงเข้ามาแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่จะได้ชมการแสดงกันตรึมของน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์กันเป็นจำนวนมาก ขณะที่ทางฝั่งถือหางอุทยานศรีเทพ ส่วนใหญ่ต่างมองว่าหากมีการแสดงกันตรึมขึ้นที่ศรีเทพ จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านนำไปเคลมจนกลายเป็นดราม่าระหว่างประเทศ ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ดังนั้นการที่ทางอุทยานตัดไฟแต่ต้นลม จึงเป็นเรื่องที่ถูกต้อง รวมถึงที่อื่นมีทำไมต้องเลือกจัดแสดงกันตรึมที่ศรีเทพด้วย อย่างไรก็ดี กรณีดราม่ากันตรึมที่ศรีเทพได้ถูกสยบลง เมื่อนายสิทธิชัย พูดดี หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวผ่านเพจอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โดยเนื้อหาสำคัญระบุว่า ทางกรมศิลปากรได้มีหนังสือตอบรับการเป็นเจ้าภาพร่วม และยินดีให้สถานที่จัดงานแล้ว ขณะที่ในการแสดงออเคสตราครั้งนี้ จะมีการแสดงร่วมกับการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งได้เลือกการแสดงพื้นบ้านกันตรึมมาแสดงร่วมด้วย ซึ่งการแสดงกันตรึมเป็นวัฒนธรรมทางสุรินทร์ และได้เคยจัดแสดงร่วมกับทางมูลนิธิไปแล้ว ที่ปราสาทพนมรุ้ง และได้พูดคุยเจรจาถึงความเป็นไปได้ ในการปรับให้เป็นการแสดงพื้นบ้านการแสดงพื้นถิ่น ของคนในพื้นที่อำเภอศรีเทพ เพราะไม่อยากให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาด ว่าการแสดงกันตรึมเป็นการแสดงของคนในพื้นที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เมื่อการสื่อสารของทางอุทยานทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆภาคส่วน โดยที่สำคัญที่สุดคือกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอาจนำไปสู่ความวุ่นวายที่เกินกว่าเหตุในอนาคตได้ หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจึงขอแสดงความรับผิดชอบในการเขียนขอย้ายออกนอกพื้นที่ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเพิ่มเติม ทั้งนี้นายสิทธิชัยได้แนบเอกสารราชการมาเป็นหลักฐานยืนยันว่า ทางมูลนิธิดร.สุกรี ระบุเพียงว่าจะมีการแสดงบรรเลงดนตรีไทยวงซิมโฟนีออเคสตรา พร้อมมีการบันทึกการแสดงทางช่องทีวีช่องหนึ่ง เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชน โดยไม่ได้ระบุว่าจะมีการแสดงกันตรึมในเอกสารดังกล่าวแต่อย่างใด หลังโพสต์ชี้แจงพร้อมเอกสารของทางอุทยานศรีเทพถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจนายสิทธิชัยพูดดีกันเป็นจำนวนมาก พร้อมแสดงเจตจำนงให้นายสิทธิชัยทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานศรีเทพต่อไป รวมถึงหันไปตำหนิทางมูลนิธิของอาจารย์สุกรีเจริญสุขกันเป็นจำนวนมาก ด้านนายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้กับสื่อมวลชนว่า เรื่องการขอย้ายออกจากพื้นที่ของนายสิทธิชัยยังมาไม่ถึงตน แต่คิดว่าเรื่องนี้เป็นการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน และเท่าที่ฟังเหตุผลที่ทางอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพชี้แจงมา ก็คิดว่าเป็นเหตุผลที่รับฟังได้ ดังนั้นกรมศิลปากรจึงยังไม่มีนโยบายย้ายหัวหน้าอุทยานออกนอกพื้นที่ ทั้งนี้เพราะนายสิทธิชัยเองก็มีผลงานฝ่าฟัน เกี่ยวกับการประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นมรดกโลกมาโดยตลอด ดังนั้นการให้ย้ายออกนอกพื้นที่จึงอาจไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม และหลังจากการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ยังมีงานอีกหลายเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการ ซึ่งหัวหน้าอุทยานคนปัจจุบันก็ถือว่ามีความเหมาะสม เพราะทำงานในเรื่องนี้มาต่อเนื่องนั่นเอง